โอ้ เหี้ย
ปิดฉาก
เดี๋ยว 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 หมุน ไฟหมุนหากับกู
มึงถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
มา ขอหาลงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ เข้าไป เอาไอ้แดงมาดิ
มากินข้าว กินข้าวมันกินนี่ ฮะ เนี่ย
ลงไปถ่ายด้วยที่บ้านเหรอ เขากลัวแม่หาไปก่อน
น้ำลูกกี่เสื้อกันอะ
เรียกอ่ะ ไปดูถูก หมุนนานๆ เพราะมันจะได้นานๆ
แต่ก็สู้กูไม่ได้อยู่ดี
ใช่ ยิ่งนานยิ่งหลุดอะเมื่อกี้
แต่ก็คือจะเขี้ย
มา
อ่ะ พอ
ถ้าเด็กกินข้าว
ตีมัน
เขี่ยเข้าไป เขี่ยเข้าไป
เราต้องเขี่ย เราต้องเขี่ยข้างหลัง บอก
บอก
บ๊ายบายนะ
โอ้
บ๊ายบาย